สวัสดีค่ะ เราก็มาต่อ playlist ของเรา playlist คือสิ่งดีๆ กับการที่เรา turn หกสิบ นะ การที่เรา turn หกสิบ โอ้มันมีสิ่งดีเยอะมากเลย สมัยก่อนเราจะมีความรู้สึกว่าแก่แล้วเราจะต้องแบบอยู่บ้านไม่ทำอะไรแบบนี้ แต่ว่าจริงๆ ถ้าเราดูแลตัวเอง ดูแลฮอร์โมน ดูแลสภาพจิตใจเราอะเรา turn turn หกสิบเนี่ยมันมีสิ่งดีๆ หลายอย่างมาก อย่างแรกคือเราจะรักตัวเองมากๆ เพราะว่าเราอยู่กับตัวเองมา หกสิบ ปีแล้ว เราจะรู้ละว่าเราจะเป็นยังไง เราจะเนี่ยเอก้าจะรู้ละว่าถ้าเราเดินเข้าไปแล้วมาเจออะไรเนี่ย ความรู้สึกเราจะเป็นยังไง เราก็จะโอเค เราก็จะไม่ไม่สมมติสมมติเอก้าเป็นคนไม่ชอบอะไรที่รก ไม่ชอบอะไรที่สกปรก เราก็จะอ่ะจะส่งคนช่วยไปจัดการก่อน ฉันจะได้เวลาฉันเดินเข้าไป ฉันจะได้มีความสุข เนี่ยทุกคนจะไม่เหมือนกัน แต่เราตอนเนี้ยหกสิบปุ๊บเราก็จะรู้ละว่าเราเนี่ยเราจะเป็นยังไงเราทำอะไรเราจะได้ไม่หงุดหงิด เราก็จะรักตัวเอง อีกอย่างหนึ่งคือเราจะไม่ได้เขาเรียกอะไรนะ ไม่บูลลี่ตัวเอง คือสสมมติสิ่งหนึ่งของเอก้าก็คือเราอะจะไม่ค่อยไม่ค่อยชอบบั้นท้ายก้นเป็นเป็นตั้งแต่เด็กละ เราจะมีความรู้สึกว่าก้นไม่สวยอืมแต่ตอนนี้คือ I don't care แล้ว ไม่มีใครจะมาดูก้นเรา มันก็เลยกลายเป็นว่าเราก็ไม่มีความทุกข์กับกับกับสิ่งนี้เหลือร่างกายสมัยก่อนเนี่ยแล้วคือโอ้ซิกแพคเราแบบมันต้องเป๊ะมาก คือเราเป็นคนดูแลตัวเองมาตั้งแต่เด็ก เราก็จะเรื่องความสวย เรื่องหุ่น แขนเอยอะไร จะเป็นสิ่งที่กังวล กังวลปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นทุกข์อ่าแต่ตอนเนี้ยคือออกกำลังกายแน่ๆเราออกอยู่แล้ว เพราะว่าการที่เราออกกำลังกายเนี่ยเราจะไม่แก่เร็ว แล้วก็ออกกำลังกายปุ๊บอ่ะมันจะเป็นเหมือนกับ exercise ให้สมองเราจะได้ไม่เป็น dementia ไม่เป็นอัลไซเมอร์ด้วย อันนี้คุณหมอเป็นคนบอกมา เราก็ still ออกกำลังกาย แต่ว่าเราไม่ได้ออกถึงขั้นที่แบบ โอ้โหเนี่ย muscle มันมันต้องแบบนู่นซิกแพคต้องขนาดนี้เนี่ยกล้ามที่ไหล่ไม่ไม่แรงไม่แล้วเมื่อก่อนเป็นเมื่อก่อนเป็นหนักมาก ตอนนี้ก็คือออกกำลังกายให้ร่างกายแข็งแรง เรายังมี muscle อยู่ แต่เราไม่ได้ออกกำลังกายถึงถึงขั้นที่เราเครียดเครียดกับการออกกำลังกาย ตอนนี้สบายสบาย happy ออกวันละสิบนาทีก็ได้ เคยทำคลิปเรื่องนี้คืออย่า stress ตัวเองมากนะ คือ สิบ นาทีต่อวันยังดี เช้าเย็นก็ได้ คือตอนที่ดูทีวี ตอนดู โหนกระแสอะไรแบบเนี้ย ก็ก็ออกกำลังกายไปด้วย ก็เลยเนี่ยมีความสุขกับตัวเอง